อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองอันอื่นกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นไหมแต่ว่าอันอื่นก็ไม่เป็น นั่น สวัสดีค่ะพบกับช่องหมิวเมอรี่คิสจังเลยนะคะเย้ วันนี้นะคะหมิวนะคะจะมารีวิวเป็นสิ่งที่เพื่อนๆชอบกันนะคะในช่องหมิวนะคะก็คือเทเดมันอยู่ในถุงนี้นะคะนั่นก็คือเคสโทรศัพท์นะคะหมิวก็มีทั้งหมด2ถุงนะคะเดี๋ยวเรามาดูถุงแรกก็จะเป็น ถุงยูนิคอร์นนะคะนี่เลย อันนี้หมิวแยกเป็นเคสสีชมพูนะคะมีเยอะมากเดี๋ยวเทออกมาให้ดูนะคะ นี่ ชมพูชมพูใช่ไหมเห็นไหมเอ่ย แล้วก็วันนี้หมิวก็เอาโทรศัพท์มาลองให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ก็ใช้สีดำอยู่เนาะ อันแรกนะคะจะเป็น Hello Kitty ที่มันเป็นแบบงานเรซินนะคะนี่นะ แล้วก็จะมีเป็นยูนิคอร์นนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เลยอันนี้น้องมุกซื้อมาให้นะคะเป็นยูนิคอร์นเนาะ เห็นไหม นี่นะคะกากเพชรเยอะมาก แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็น Little Twin Star ที่หัวเป็น My Melody นะ แล้วก็จะมีเป็น Hello Kitty นะคะ มีปอมปอมด้วยแล้วก็มีกระดิ่ง แล้วก็จะมีเป็นยูนิคอร์นนะคะที่หัวเป็นยูนิคอร์นเหมือนกัน นี่นะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็น My Melody นะคะแต่นี้เป็นงานเหมือนจอสกรีนแล้วก็จะมี แบบนี้มีแหวนด้วยนะนี่นะ แล้วก็เป็น Little Twin Star ที่หมิวใช้บ่อยที่สุดนะคะที่เป็นเคสสีชมพูนะ จนมันเยินแล้วอะ นี่เนาะ แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยดีเพราะว่าฝุ่นมันจะเกาะง่ายไงก็เดี๋ยวหมิวจะมาลองให้ดูกันนะคะบางอันนะเพราะว่าถ้าลองทั้งหมดก็คือแบบว่า มันต้อง เยอะมากเลยแล้วก็จะเสียเวลาเอาเนาะ ก็จะใส่ให้ดูนะคะ ก็จะมีอันนี้จะลองให้ดูนะคะเพราะหมิวก็ยังไม่เคยลองใส่เหมือนกันเคสหมิวก็จะสีดำเนาะ ก็อาจจะไม่เข้ากันนิดนึงนะคะ นี่ ไอตัวโทรศัพท์หมิวสีดำมันก็เลยอาจจะไม่เข้ากันเมื่อกี้แบบว่าเคสสีดำ นี่นะคะคือน่ารักมากเลยนะคือยังไม่กล้าใช้เพราะกลัวปอมปอมมันจะแบบ คืออะไรอะคือแบบมันจะดำเอานี่ นะคะ อันนี้หมิวก็จะวางไว้นะคะ แล้วก็เรามาดูถุงต่อไปถุงต่อไปมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเท ทาดาทาดา ก็จะมีทาดาอาจจะเห็นเยอะๆนะคะก็จะแบบนี้เลย ก็จะมีอย่างแรกนะคะจะเป็นเคสแบบนี้นะอันนี้คือเคสแรกๆที่ได้โทรศัพท์มาด้วยนะคะ อันนี้คุณแม่ซื้อให้ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ อันนี้เป็นเคสน้ำก็ยังไม่ได้เคยใช้เลย จนน้ำมันจะแห้งอยู่แล้วเห็นไหม นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนเจ้าหญิง อันนี้ไปซื้อกับคุณพ่อ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้ากับตัวโทรศัพท์นิดนึง เพราะตัวข้างหลังมันดำใช่ไหม แต่ก็ชอบเพราะมันมีแหวนนะคะ แล้วก็จะมีกล่อง อันนี้เป็นกล่องของตัวเคสดำนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้วางไปด้วยเลย ก็จะเป็นเคสดำ อันนี้จะออกดำด้านนะ อันนี้มากับโทรศัพท์นะคะ แถมมา แล้วก็จะมีเป็นเคสแบบนี้นะคะ อันนี้เห็นเขาฮิตกันนะ อันนี้ก็มีตั้งนานแล้ว คุณพ่อก็มีแต่ของคุณพ่อเป็นสีดำแต่ของเราเป็นสีแดง แล้วก็จะมีเป็น อันนี้เขาเรียกว่าเคสแบบว่าเคสพวกเครื่องสำอางก็ได้มาคู่กับตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คุณพ่อไปซื้อมาให้ เอ้ยคุณพ่อกับคุณแม่ไปซื้อมาให้ อันนี้ก็ได้มา อันนี้ไป เขาเรียกตลาดอะไรจำไม่ได้แล้วอ่ะ นี่นะคะ ร้านนี้ เคสสวยมากมีลายหินอ่อนด้วยนะอันละ100 บาทนะคะ แต่ลายหินอ่อนเรายังไม่มาเราก็เลยซื้ออาดิดาสแบบนี้มา อันนี้เขาบอกกำลังแถมได้ด้วยนะ ก็จะแข็งๆนะคะ แล้วก็จะเป็นอาดิดาสอันนี้ก็จะออกยังๆแข็งๆเหมือนกัน นี่นะคะ เยอะมาก แล้วก็อันสุดท้ายเป็น อันนี้ที่ได้มาจากตลาดอินดี้นะคะ ในงบ500 บาท ก็ได้เคสมา1อันนะ ให้ดูเลยดีกว่าเพราะมันแปลกมาก อันนี้มันเหมือนกุญแจมือใช่ไหม ก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ แกะออกมาได้ตรงนี้ ก็จะใส่ให้ดูนะ ยังไม่ได้ลองใส่เลยอะแต่ว่าพลาสติกตรงนี้มันจะไม่หุ้มข้างบนนะคะ มันจะไม่หุ้มใส่ง่ายมาก อ้าวปุ่มมันไม่ เดี๋ยว เนี่ย มันไม่สบกับเคส มันไม่สบกับตัวเครื่องอะ มันไม่เป็นไรเนาะ โอเค ทำไมอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองอันอื่นกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นไหม แต่ว่าอันอื่นก็ไม่ นั่นก็ไม่ นั่น โทรศัพท์ตก ใจหายแวบเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันต่อไปกันเลยดีกว่า อันต่อไปเราจะมาลองอันไหนดี อันนี้หรือกันเนาะ เพื่อนๆอาจยังไม่เคยเห็นนะคะ โทรศัพท์ตก โอ้ my god เฮ้ยมันเป็นรอย เดี๋ยว ไม่เป็นไร นี่นะคะ ใส่แล้ว โอ้ my god เมื่อกี้โทรศัพท์ตกอะทุกคนทำไงอะ ได้ เราวางบนตัวแหละ มันเป็นรอยตรงไหนอ่ะ นี่ไง มันเป็นรอยอ่ะเห็นไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใส่เคสกันดีกว่าเดี๋ยวมันตกอีกนะ เอาไหนใส่ดี นี่นะคะวันนี้หมิวก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะหมิวนะคะก็มารีวิวเคสทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาลองนับกันนะคะว่าหมิวมีเคสกี่อันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วก็16อันนะคะวันนี้หมิวก็มารีวิวเคส16อันให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะคะถ้าเกิดนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย